สวัสดีศรีสวัสดิ์ครับ แล้วก็จะ วันนี้ก็จะไม่ได้มารีวิวกันดั้มเช่นเคยครับ มาแจ้งในเรื่องในการรีวิวกันดั้มนั่นเอง ซึ่ง เราก็จะมากลับมารีวิวกันดั้มกันอีกแล้ว เย้ ซึ่งก็หลังจากวันที่ 21 มีนาขึ้นไปเราจะมารีวิวกันดั้มกัน ซึ่ง เราจะทำรายการของมาบ้านด้วยเช่นกันนะครับ ก็ของมาบ้านนี้ก็เป็น Freedom กันดั้ม RG แล้วก็จะรีวิว Freedom RG เดือนนี้ก็จะมีรีวิวกันดั้มค่อนข้างไม่ค่อยเยอะก็ปานกลางนะครับ ซึ่งมาประกาศว่าหลังเปิดเทอมปุ๊บใช่ไหมครับหลังเปิดเทอมปุ๊บขึ้น งานจะเยอะมาก เพราะต้องมีงานทำ เยอะซึ่งเราก็จะไม่ได้ค่อยรีวิวกันดั้มอาจจะรีวิวน้อย อาจจะรีวิวเงินไม่ใช่กันดั้มเลยปิดเทอมก็จะรีวิวกันดั้มไม่ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะรีวิวให้คุณเสกที่เป็นเพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่เสกโลโซนะครับ คุณเสกเพื่อนผมที่อยู่โรงเรียนเดียวกันครับเขาติดตาม channel ผมมากและชอบมาก channel พอเพลนะครับ ก็ คุณ คลิปนี้ให้คุณเสกรู้นะครับว่าหลังจากวันที่ 21 ขึ้นไปเราจะรีวิวกันดั้มนะครับ ก็ ติดตามเลยครับ แล้วก็ขอหลังจาก มีรายการมาบอกครับถ้าจะสงกรานต์ปุ๊บเราจะรีวิวเราจะไม่ค่อยได้รีวิวกันดั้มเพราะตรงนี้ไปขึ้นไป ซึ่งปิดเทอมอยู่ใช่ไหมแต่ต้องไปเที่ยวพักผ่อน ซึ่งก็เลยไม่มีเวลามาก ก็พักผ่อน หลังจากพักผ่อนเสร็จแล้วก็จะกลับมารีวิวกันดั้มเหมือนกันเช่นเดิม นะครับ ก็รายการนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ สวัสดีครับกับผู้ที่ติดตามช่องผม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ ถ้าใครชอบกดไลค์นะครับ ให้แชร์ได้ด้วย ก็ให้แชร์สำหรับแฟนกันดั้มนะครับ ก็บ๊ายบาย แบบ บาย นี่ห้องนอนผม ห้องนอนก็ เละมาก ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย